หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้าย สวรรณเขตมาเพชรลำเพลินสะอ่อนแฟนเสียซึ้งใจผู้คนเหลือเกินน้ำตาสิไหลยามได้ออกเกินบนเพชรลำเพลิน แฟนเอ
จะไม่สิดอกไว้ไหม
ินตุยตุย
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้นางกำลังจะมาสีนฟืนนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า ตีนพื้นไว้ลงเตาถ้าผลไม่ตก
สีนฟืนคืออะไรคะ สีนฟืนก็คือ ห่อนฟืนค่ะห่อนฟืนคืออะไรคะก็คือสีนฟืนนั่นแหละค่ะ
จริงๆหรือ
<laughs> จะไปลงเตานั่นแหละนะคะ
น้องไม้จะมาไกลหน้าจอ
หอบฝันข้ามโค้งมาด้วยใจหวังว่าอยากเป็นหมอลำ
ไปข้างหลังมันสิ
แช่
พี่ผัดดูเดียนะปะจ๊ะ
สาวลาวตัวน้อยต้อยต่ำหาเช้ากินค่ำเพื่อเลี้ยงครอบครัว
แช่ แช่ บ้า มาแล้วผ่านยังนี่เฮ้อเทะนะ
ถิ่นเดน เขาว่าวิไลงานชัวเงินชัว
พัดเบิดมองบอไปว่ามาพังล่ำเบิดมาไล่มาเซ่เซ่
มีเพียงน้ำเสียง
เอามาเล่นผ่าน
โอ้ย
ติดตัว
น่ะฉันหน่อย
สมัครไปทั่วหลายวงหมอลำเดินออกยำคิดบางกะบางแน่
กูสิล้อม
เดินออกยำคิดบางกะบางแน่เป็นเป็นแค่บ่หน่อยคอยเว้าซอยเสียเก็บผ้าเสือว่าสิเมื่อริมโขงแต่ความฝันเฮาคงจบลงเพียงนี้ บุญมีสาวสวรรค์เขตเพชรก็คือเพชรได้อยู่เพชรลำ
อ๋อผู้บ่าวผู้บ่าว ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่า
เพลิน ไม่แล้ว
ว
กูห้องหอดใจแหละกูเลยลืมเนื้อเลยเด้อ
นะ เห็นรถขับไก่มาบ่ได้เท่าหน้ากับโพด
เพชรก็ เออ โยมใส่ย่องย่องอีห่าวันนี้
ด่ากับพ่อด่า
เพชรก็คือเพชรได้อยู่เพชรลำเพลินหัวหน้าเพิ่นโทรชวนเชิญ น้ำตาบังเอิญเอาความดีใจ
น้องใหม่แล้วเจ้าไม่เหรอเจ้าจะไปยืนจับอยู่ตรงนั้น
บายบุญแฟนเสียแฟนคลับ ก้มลงกราบที่อุปการะคุณอาจารย์สวัสดิ์บรรเลงดนตรีช่วยหนุน
แต่มันสิได้ซีนพื้นบ่
มึงอย่าเต้นไว้เลยอีห่ามึงเต้นบ่ได้ข่าวจังวะ
แล้วมันสิได้ซีนพื้นบ่
เป็นไอเป็นอุ่นให้
อ้าวมันมาสิอยากซีนบ่กระเด็นมากะมวนมันก็อยากลุกเต้นเหรอวะ
กับพอดรถห่ามึงเป็นไอเป็นอุ่นให้คำสีมีแห้งใจ
ไว้คำจีมาซะ ว้าคำจีมาซะ
เอากับกูบ่ได้ซื้อคำลา สีบ่ได้ไปเกือกฝุ่นแล้วเด้อแม่ สีบ่ได้ไปเกือกฝุ่นแล้วเด้อแม่อันความจนความแย่ ความแย่คือสีสวงสาวสี สีฟ้าวฝึกลำฝึกเสียงขันเป็นเป็นอยู่เคียงยังเมื่อบ่ได้ ตอนนี้จะขอขอไปไกลสุดฝัน จะรอวันนั้นเพราะวันที่ฝันเป็นจริง พ่อแม่สบาย
ไม่ใช่แต่นี่คืออยากทนอยู่มือนี้
ความยากไร้ หายเป็นปลิดทิ้ง ซาบซึ้งน้ำใจจริงๆ แฟนคลับแฟนเชียร์ทุกค
มันแดงเลยก็เอื้อง
น ลาสีมน สีมนอดทนฝึกคักแน
ล่าซิมอ่นว่าจัน
สี
ล่าว่าจัน โอ้ยกูอยากกลัวเด้
สีสีมน สีมนอดทนฝึกคักแน่
บ้าบ้าบ้ากูเบิ่งหน้าหลาได้สัว
ขั้นน้ำเสียงยังแย่ ยังแย่ อภัยให้สีเด้อเด้อ
เออ
บ่ได้เพิ่มเป็นเบอร์หนึ่งแข่งไผ่ขอพี่น้องลาวไทย ซอยเสียกะบุญแล้วหักแพงกะบุญแล้วเออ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 ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือค่ะ
เออ จ้า
ที่ซอยกันพักดันคำซีมาฮอดมือนี้ตอนนี้ก็ประมาณหกแสนกว่าวิวแล้วล่ะค่ะ
จ้า โอ้ยแม่ใหญ่นะเราคืออยากทนอยู่แล้วเป็นยัง
บ่ได้ บ่ได้คือเจี๊ยบเจี๊ยบวันแฟนค่ะ ปีละสองพัน
คำจีว่า
คำสี
แม่ แม่ใหญ่อันนั้นเราคืออยากทนอย่างหัก
คำจีจ้ะ
และอีหยังคะ
มันเราไม่ได้ผัดไม่ได้คล้องกันเลยโอ้คำจีว่าจ้ะ
บ่พันบ่คงกับย่าเลยอ๋อ วันนี้เราก็มาเป็นกำลังใจให้ตุยตุยนะคะ พี่น้องคะที่จริงนะลำโพงเฮากับมี่นะคะ
จ้า
วันนี้เราฉลองค่ะ ฉลองรับเงินเดือนของพวกเรานะคะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับคนนั้นนะคะ
จ้า
อันนั้นไม่เกี่ยวนะคะ
ฉันบ่อ้าวโซ่เลือดฉันจะอ้าวโซ่นึ่ง
วันนี้ก็มีน้องหมายออกมาด้วยนะคะ มายืนดูเหรอคะสวัสดีป้าลุงหน่อยค่ะน้อยหมายทำไมหุ้มห่อจะด้วยฝนก็มา
สวัสดีจ้า
ค่ะ
ผลมาอีกแล้วเนาะ
อ่ะเฮ้ย
คุณจะช่วยตุยตุยสิงฟืนเหรอ
ฝนมาอีกแล้วกูไม่ได้ตัดดอกเอาใส่ผ้านะ
ไปเอาเลื่อยมา ไปเอาเลื่อยมาถูไง้
ฝนมาแล ว
นี่กันเรื่อย
ฝนกับเรื่องของฝนจะมาตูบกับมีนี่ค่ะ ขึ้นอยู่ในตารางเถียงไปอยู่ในตารางเถียงนี่ก็แล้วก็จบ
มาเลื่อยสิเลยลงเบิ่ง
มาค่ะ คุณมาเอาเลื่อยตรงนี้ค่ะ คุณไปจับฟืนมาค่ะ
คุณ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 จะไปอยู่ใกล้หน้าไรเขาซีเมนต์
เอ๊ะ ใกล้จะ <laughs> มันใกล้จะกินเทีย
เราก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกค่ะ เราก็ไม่ช่วยเป็นกำลังใจให้นางนี่แหละค่ะ นางก็จะ
จ้า
นางก็จะฮอนไว้นะคะฮอนไว้
เวลาเหลือเวลาจกเข้า
อันนั้นมันยาวไหมมันยาวเกินไหม
เหลือเวลาจกนี่จะเข้านี่จะให้แม่ใหญ่จอยเข้า
มันตัวน้อยเหรอ
เราจะได้ออกวิดเตาไหม
อ๋อก็
เราจะไม่สลบสลายหรือ
กูว่ามันจะมันจะหลุแล้วนั่นน่ะ
นางเลย
มึงเบิ่งสิ
ไม่รู้หรอกค่ะเอามาเอามาทอน
มึงเบิ่งสิมันเป็นหูกงโป่งเก่งเป่งแล้วน่ะมันจะหลุแล้วนั่นน่ะ
ทอนไหนที่มันยาวก็เอามา
โอ้ยน้า
ตุยตุย จากนี้จะขอ
อาจารย์สมเอ้ย
สี
ขอไปให้ไกลสุดฝัน
สีเลยตัวนี้
โอ้ยย่อ
จะรอวันนั
โอ้ยน้าแม่อาจารย์เจ็บเอ้
น
้
ในวันที่ฝัน
ย
ชุกก็ลองตัวละคนแน่
เป็นจริง เอามันคนละค่ายเฮ้ยมันคนละค่ายมันก็สิโอ้
เออ แม่มายืนสึงเรื่องสึงเรื่องคือบ่ปาก หรือแม่ขั้นขี่กากไปพุ่นเถอะพ่อเก้า
เอามาอีกหน่อยเอามาเจ้าเอาเรื่อยนะขอบ่เอาขอบ่ถนัด ขอจะเอาโม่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 นะคะ
แม่ยายเจ้าเลื่อย
ฝนมาแล้ว
เจ้าเลื่อยขาดบ่แม่ยายขึ้นตัวนี้เจ้าเลื่อยขาดบ่
บ่คอยด้วยบ่คาด
วันนี้
ไม่ตีแลมตกทับหาเส้นหลอดไปอย่าง
วันนี้เราฉลอง
เออเออ
เขยลาวไปหกกระป๋องนะคะ ส่วนน้องหมายนี่ก็ไปปลาไปสามกระป๋องแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ไฟไหม้หัวเข้าค่ะ
เมื่อวันนั้นสี่กระป๋องไฟไม่หดเข้านะ
เออเธอเธอเหลืออยู่ตรงนั้นกับเธอเท่าได้ไหม
ได้ค่ะ
เธอเท่าเธอเธอชอบของใหญ่นะ อุตส่าห์ว่าเอิญลูกเอิญผัวมากินข้าวพี่น้องผัวกินข้าวแล้วผัวมาผัวเมื่อเลี้ยงว่ากับเมียใหญ่ค่ะนางข่าวกับไปออกนี่สักก้อนออกนี่สักก้อนสื่อเบียร์มาหลอกเขาก็ยังบอกมานะคะ อือหือ เขาเนี่ยเธอเนาะ
เอามาน้องหมายสัจธรรมนะสัจธรรมให้ดูค่ะ
เออเงินเดือนบ่ออกก็ยังอุตส่าห์ไปซื้อเลี้ยง
เอามาน้องไม้ขอสีซีนตัวน้อยๆนั่น
อืม
บอแมนพุ่น ฟื้นขอเสียเอาฟื้นขอไม่ได้เอาเลื่อย
อืม
เออ
เอามาน้องไม้
ให้ไกลสุดฟ้านั่นมือนี่นะมือดีขึ้นดีกันมันเปิดเพลงเด้อพ่อใหญ่หมอลำนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมันแมนไหมมึงเสียมาเฮ็ดบ่
แม่นแม่นเฮ็ดเพิ่นนี่แหละ
กูไปเอาเป็นโทรศัพท์กูก็เด้อฝนตก
ใครเขาจะมาเลื่อย
ไม่ใช่ราคาสามหมื่นกูถ่ายอยู่เพื่อขึ้นน้ำก็ได้
ของอำมาลาเหรอ
เออ
เอาจับมาค่ะ จากนี้จะขอ ขอไปให้ไกลสุดฝัน จะรอวันนั้นในวันที่ฝันเป็นจริง
เลื่อยเขาคือบ่เข่าทะยิ
เธอต้องอ่านนั่นสิ
ง
จะลือสีเข็มมันบ่
แต่ไม่ได้สี่แค้วมันเนาะ
ทำไมสีแก้วเธอเหรอ
มันไม่ได้สี่แค้วให้มันเนาะ
พ่อแม่สบาย ความยากไร้หายเป็นปลิดทิ้ง ซาบซึ้งน้ำใจจริงๆ แฟนคลับแฟนเชียร์ทุกคน โอ้โหโอ้โห ลาสีมน สีมนอดทนเปิดคักแน่ขั้นน้ำเสียงยังแย่ ยังแย่อภัยให้ลาเนเด้อ บ่ได้เพอเป็นที่นั่งแข้งพายอุ้ยเฮ้ยผู้บ่าวมา
โคตรมาก
ผู้บ่าว อันยังเตะอยู่ไวๆอยู่ มาเด้อกินเบียร์เด้อ
พี่แน่ อ๋อมันที่
อ้ายฝนมาสู้ เอ็ดเดี๋ยวเลิกบาดพี่น้องเอ้ยฝนมาแล้ว ตายแล้ว
คนก็จะมันจะไล่เขาได้
ยากมันเป็นเฟอร์บอ
เราจะเอ็ดวีที่นั่นมันมาแล้วนี่
แม่มันจะไม่อันนี้ปะ
ย่าเอาไปตารางเพลง
แม่นหยังบาด น้องไม้ น้องไม้เอาลำโพงขับไปตารางเทียงไว้ไว้ มันสิซอดมันสิซอด เอออีเท่าให้มัน
เออ ให้เฮ็ดผ้าม่านกั้นกันแล้ว
เดี๋ยวประมาณกลางแล้ว มันเป็นอะไรบ่ คือขัดขวางกระเทยแท้
ฝนตกกับตกแดดเลยเฮ้ย
ฝนตกแดดแล้วก็แปะไปขาย
ฝนตกแดดเอาแดดไปขายได้เงินหลายซื้อผักซื้อมีซื้อข้าวจีมาตอนแม่เฒ่าซื้อข้าวเหมามาตอนครัวเฮา
เขาจี้เลยมาก่อนแม่ ตาลูกเคยเออผัวมึงบอก
โอ้ยไก่เตยเจ้าของอยู่ฝนตกเต้นจะจะตาย
เยอะ อ่ะ
<laughs>
มันไหลบ้า เป็นบ้าหลายเท่า
เนี่ย เนี่ยคุณแม่
ไอ้สัญญาณอันสัญญาณอันน่ะถูกก็ก็เฮ็ดลงเลย
อ่า จะควมนะ ไม่ ไม่ทำไมมันผอยจังเลยอะฟัน
มันจะเดาะแล้วนะ
เธอไม่ทำไมไม่เหลือสองคนละมา
เธอไม่เหนื่อยหรอ
โอ้ยห่าต้มมึง
โอ้ยเลยกับมันเจ้าพดเนาะ
สู้สิว่าสุรีสุเล่นหยังบ่ได้ฝนตกสุก็มาเฮ็ดอยู่นี่
โย่ มันจังเย็นเนาะ
ตะกี้มันบริโต๊ะเคย
กูก็เอาตัวนี้ออกก่อนเนี่ยตัวนี้ออกก่อนที่ห้าตัวนี้มันสั่นไว้
เอ้ากูสิบ่ก้างให้มึงเด้อ
เอาก็ตั้งมันไปทีไร น้องไม้มาจับให้นะแม่ดิ
เหยียบไว้เออ นั้นทะลุคุแล้วนี่นะ
เอาถูเปียกเพื่อที่ดอกได้นี่นะ
ก็ยังว่าฝนตกไปเข้าโฮมก่อน
อ้าวขาดแล้ว
อ้างทางใจเด้ มันก็จังบ่ฮ้อนเลยนะ
เนาะ
เฮาก็บ่ได้โง่เด้
บ่ฮ้อนแล้วมันเปียกนั่นเด้
มันก็เฮ็ดคักๆอยู่กะฝนตกเนาะ
อ้างเด้ ฟ้าฝนก็บ่อำเป็นใจ
มันตกยอดเพลงของไม่นี่บ้านเนาะ
สงสัยนอนอีคำสีเลย
สาวคำซีนี่บ้านเนาะฝนยังตกห้ำเนาะ
ไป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 เข้าโฮมด้วย
เขา
ปะปะ
กันนะดินะ
ห้องก้อนคนเอิดจัง
ปะปะ
เข้าโฮมก่อนพี่น้องเทวดาเพิ่นย้านเฮาเมื่อยเฮ้ยเอ้ยคือเพิ่นอยากให้เฮามานั่งดื่มแบบสบายอุลา
มา
คำสีแหลมเป็นเหตุ
บ้าบ่เพลงเขาละบักดังๆนึง
ก็มีแต่คำลาเพิ่นว่าคำสี
อ้าวดอก
โย่ แต่ก็ไม่คำหลานนี่แหละกับคำซีเนาะ
เออ คำลาก็มีแล้วยังแต่คำสีเฮ้ย
เอาดึงไปเลย
อันนี้เออ
ขึ้นเลย เขาก็เปิด
ว้ายกินอยู่ข้างทางบัดนี้ผู้บ่าวมาพอดีด้วย
เขา โอ้จะสอบอีกพวกแก้เนาะ
อยู่ขึ้นเทิงเฮือนบ่คะ วันนี้เราฉลองด้วยเสือคอขาดนะคะสี่ห้ากระป๋องนะคะพอหอมปากหอมคอ
อันนั้นอันนี้เอได้อันนี้
แหน่บัดเฮาเข้าบ้านปัดสู
เออเอิดแล้ว
เอื้อนแหละ
โยคำซีบ่ได้ร้องเพลงนี่น้องกระยุดแหละ
น้องไม้บริการตัวเองเด้อค่ะ
จ้า
อ่ะเรื่องนี้คือข่าวผู้ใด
จะจะได้จอกของหนูนะ
อันนี้
อยากกินข้าวกะ
เอาจอกตัวนี้ดอก
บ่ได้อยากกินข้าวดอกแต่ฉันลืมพายมามื้อนี้ฉันอิ่มคักแน่โพด
อ่ะ ป้าน้องน้องไม้เอือกเลยว่ะเอือก
น้องไม้มันสิหยันออกมาคืนบ่จัก
กินพอหอมปากหอมคอนะคะ ไม่กินเมาแบบหัวแถนะคะเอาน้ำแข็งใส่ของเธอ
จ้า กินเพราะมีแหง กินเพราะหือขึ้นหน่อยๆถ้าไม่กินมันก็ไม่ขึ้น
โอ้ย
ยากระใส่เส้นก้าหัวเสือหวานสังมดลูกขนาดแท้ของแท้อย่างดีเด้อเนี่ย
แต่ก็สร้างมือลูกนะให้แม่ยายเด้อเอ้ยยังแม่ยายแพมเพิร์สหนูตกน้อย
คือแหล่เธอเฮ้ย
เขาก็อยากว่ามันบ่แม่นมัน
น้ำมัน
มันบ่แม่นสีนั่นน่ะนะคะอยากว่าสีมันแหล่อันนี้นะ
เราก็กินผสม
อยากคือเพิ่นไปสอนในน้องขี่ควายอีดอนแล้วแหละนำคือเพิ่นไปสอนน้องควายอีดอนแล้วเพิ่นเอาลงไปซักมันเด้
ผสมน้ำสตริงนะคะ มาเด้อพี่น้องค่ะฉลองค่ะ ฉลองนะคะ
เพลงดังกำลังฮิต
ค่ะ เพราะว่าสิ้นเดือนแล้วเราก็ต้องมีดื่มมีกินกันสักหน่อยนะคะเนาะ
น้องคำศรี
ให้สมกับที่เราทำงานมาเหนื่อยใช่ไหมฮะ
จ้า
อย่าฟ้าวก่อนยังไม่ได้ใส่น้ำแดง
น้ำสีแดงนี่เนาะน้ำ
เดี๋ยวอีกเดือนหน้าเราก็ฉลองของเจ๊เจี๊ยบเพราะว่านางเอาสองเดือนเอาทีนึงไง
มันจังได้เยอะ
นางจังได้เยอะไง
ฉันหูจักความฉันไม่ได้เอาใหญ่เอาเพื่อ
หรือว่า หรือว่าเอาให้ผัวหมดแล้วร้อยเหรียญน่ะ
ก็ต้องแบ่งให้ผัวน้ำตะวา
โอ้โห
เสีย
เชีย โอ้เย่
ท่านได้กินน้ำพัวแม่ยายเจี๊ยบมันจะมันมีแห้ง
มันจะจริงนะ
น้ำสติง
ก็กินเฮ้ยให้บ่ให้กิน
เออก็กินอยู่นี่แหล้วนี่กินอยู่นี่
ตะกี้นะอามาล่าว่าจะขึ้นปักเศร้าแล้วนางจากสิลงมาเขายังไม่ได้เห็นนางหน้านางอยู่เลยนะคะ
โทรหานางบ่ดู
โอ้ยหน่อยนางปล่อยนะคะไปโทรหานางตอนนี้
กูก็สิปล่อยนางคืนคือกัน
เพื่อนางสิเสด็จได้นะคะนางว่าให้ลงมาแต่ฝุ่นก่อน นางยังไปเบิกเงินเบิกตัง
สามโมงแล้วยังบ่เห็นหน้าโพอยู่
มันก็บอกว่าเอามาเพื่อกูนะเฮ้ยวันนั้น อ่าเสียงกินนะบอก
สามโมงเช้าเก้านาฬิกาแล้วยังบ่เห็น
เสียงกินอ่ะจั่วจั่ว
แซ่บแห้งปั่นงัวกินน้ำดูกินจวดจวด
ทำไมมันกลมจังเลยอ่ะ
ลูกสาวล่ะอามาลามาหาแม่อยู่
ลูกสาวล่ะอามาลามหาแม่แม่กับแม่เท่าๆถือเดากระตาย นางคาลาเจี๊ยบกนกนภาเป็นเซอเป็นกระเทยเท่ามาแปดหมื่นมือ
แล้วก็ปงเบียร์แล้วไปเอามาหมดแล้ว
แต่วันนี้ผัดว่าตายซะแล
โดย
ใครนั่น้
ว
ใครนะอยู่ในโกนนะ
แล้วพวงกับใครนั่น มาหมดแล้ว
กินหมดแล้ว
เอาก็ยังไหวแท้
ไปเลย
เบียร์นั้น
เบนันได้
เอาหมดซองเลย
เนี่ยได้หมดเลย
เอาหมดซองเลย
ผู้เลิกกินนะมาเมิดไว้แท้
ก็ยังไหวแท้มือนี้ซอง
แล้วกันนะว่าน้องไม้น่ะต้องซ้ำซ้ำกระป๋องผู้เดียวนั่น เดี๋ยวนะกระป๋องเดียวกับ
บอลีนี่
มิงละ
บอแม่นนั่งตั้งเบียร์พ่นเฮาอยู่ฮะ
เซอ
โอ
บ่มี
ว้าวเลยบอ้
ยมันหมดแล้ว
จ้าหมดก็หมดสิ้
มันเบิดแล ว
บอแม่นไส้รั่วบอมือนี้นะ
เอามาหมดหรือยัง
ยังเหลือแต่ผู้ใครนั่นแหละผู้กินเมดนั่นนี่ผู้ใครไหน
ไข่แล้วยังไม่กิน
กินหมดแล้ว
บอเลยนี่
หนังหนังดำหมดแล้ว
ตอนผู้สั้นไข่วันหนึ่งนี่อะไรเลยมาตัดพื้นอะไร
ก็
เน่เห็นบ้าน่ะมาซีนฟื้นน้อยๆเดียวนะเพราะว่า
ไปเอามาให้นางเบิ่งไปนางของใจนะอือ
บ่สิมาให้เบิ่ง
เอาโทษบาเดียวแล้วก็ไปตัดผืนหนึ่งไปจังหมดจ้ะ
เออ ไปเอามาให้นางเบิ่ง
ตายาได้ ยังบ่ทันได้เอาลงมื้อนี้ดอกเพราะว่ายังมันยัง
แต่อย่างพ้นอย่างตก
มันยังฝนยังตกนะคะ ไว้ไว้มือมือมือพุ่นแล้วนะคะ
เอาโทรบ่ได้วะ
พี่น้องคะ ที่แรกว่าสิพากันมาซีนฟืน ให้มันแล้วแล้วก็จังสิไปอันนั้น
ฝนผัดตก
วันนี้ยังไม่ได้เข้าไปเดินปงเดินป่านะคะ ยังไม่ได้ไปค่ะ รอฟังจังหวะว่าเขาว่า
เห็ดออก
ไปเลี้ยงงัวแล้วเขาได้เก็บเห็ดก็สิไปหาเลาะป่านะคะ ตอนนี้ยังบ่ทันออกหรอกเพราะว่าฝนเขาก็ตกเมื่อวานเมื่อซืนนี่
อืมมันกำลังซึม
มันจะออกอัลบั้มใหม่ค่ะ เห็ดปวก อัลบั้มเก่ามันหมดแล้วค่ะ
มันบ่มีสัญญาณบอก
ไม่มีค่ะ สัญญาณไม่มี โอ้ยคันเด้
แบตไม่ใช่ว่าแบตเบิร์ดเสียประจำอยู่เวลาเต็มร้อย
เสียบ
อืม วันนี้เราแค่ฉลองกันนิดๆหน่อยๆนะคะ
มันไม่ได้สัญญาณ
พี่น้องคะโอเคละค่ะ
จ้า
มาซิมาซีนฟื้นกันน้อยเดียวนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้คำซีในเด้อค่ะ
จ้า เพียงคำสี่กับม้วน
มีการละ
อืม
ม้วนจ้าจนพ้นกระตกหำ
เลย
ห้องจนฝนตกห้ำนะคะ
หมดสองฟองแล้วจ้ะ
อย่าลืมเด้อค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ติดตามคลิปหน้าค่ะ ฉลอง